สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เรามีดารารับเชิญนะครับ คือน้องอ้วนนั่นเองนะครับ นี่ครับเป็นไงครับหน้าตาดาแขกรับเชิญของเรา นี่ครับ แขกรับเชิญ เอาอยากไปเที่ยวแล้วครับ เห็นหญ้าเห็นเด็กๆน้องๆไม่ได้นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามเจริญสุขมงคลกิจนะครับ อยู่แถวๆสุวรรณภูมิ
คิดแล้วนะโอเคครับทุกคนนะครับวันนี้ก็พาน้องอ้วนนะครับจะพามาสำรวจสนามสุขเจริญเจริญสุขมงคลกิจนะครับ ก็เป็น park นะครับอยู่ที่แถวๆสนามบินสุวรรณภูมินะครับใครที่อยู่แถวๆลาดกระบังนะครับบางพลีบางเสาธงนะครับก็มากันได้ครับที่นี่ก็เรียกว่า park ครบวงจรนะครับกินเล่นเที่ยวอะไรมานะครับได้ครับนี่ครับวันนี้ดารารับเชิญของเรานะครับเอ้ยเหมือนไวๆนี่ครับเฮ้ยไวๆใหญ่ละโอเคไปน้องอยากลงแล้วครับเดี๋ยวจะพามาครั้งแรกของเขานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะมี นี่ครับนี่ครับ นี่มาดูว่า นี่คืออาการอะไรมาดูกันนะครับ ไม่เคยเจอหญ้าครับอยู่ห้องตลอดนะครับอยู่คอนโดนะครับ นี่เจอหญ้าจริงครั้งแรกนะครับโอ้โหอาการนี่กำลังจะเป็นหนุ่มนะครับพ่อหนุ่มน้อยของเรานี่ครับ คือไม่รู้ว่าคึกหรือว่าเหนื่อยหรืออะไรครับแต่ว่าแบบขยับขยับแล้วก็นอนนี่ครับก็เป็นหมาขี้เกียจนะครับ ถามผมว่าเป็นกี่เดือนผมไม่แน่ใจนะครับนี่ก็ดื้อๆเหมือนเดิมครับเฮ้ยเข้ามาใกล้ๆให้จักรยานนะครับ มาครับตากล้องครับตามมาครับ จะนอนทุกที่ไม่ได้นะนี่เราเพิ่งมาถึงกันนี่จะนอนแล้วเหรอเฮ้ย นี่ครับเขาก็ชอบหยอกชอบล้อนะครับนี่ครับเห็นเด็กไม่ได้ครับเห็นเด็กผู้หญิงนี่ไม่ได้เลยครับนี่ความเจ้าชู้มีสายเลือด โอ้โหโอ้โหไปไหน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 เอาไงเอาไงเหนื่อยยังเหนื่อยยัง นี่เริ่มช้าแล้วครับเริ่มจะหมดแรงแล้วครับแต่ยังไม่หมดฤทธิ์นะครับดูแรงหมดแต่ไม่หมดฤทธิ์ เอ้หมดละเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยยัง
น้องแมทธิวคนนี้ชื่อน้อง
ครับ
กฤษครับคนนี้
อันนี้น้องไปข้าว
น้องใบข้าวนะครับ เดี๋ยวน้องแมทธิวน้องกิตน้องใบข้าวนะครับ จะพาน้องอ้วนของเรานะครับ วิ่งเล่นนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าใครจะวิ่งหนีน้องอ้วนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะนับ1 ถึง 3นะแล้ววิ่งแบบวิ่งให้เป็นวงกลมหรือวิ่งไงก็ได้แต่อย่าออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ระวังชนกันด้วยนะ โอเคนะครับ ทุกคนมารอดูกันว่าใครจะรอดจากน้องอ้วนเราไปได้1 2 3ไป
ไอ้อ้วนวิ่งดิ
ไปเร็วเร็วเร็วไปเลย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 เอาคนนี้เลยเอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยไปเลยเอาใจคนนี้เลย เอาคนนี้เอา
เข้าไป
น้องเข้าไปแล้วอ้วนเฮ้ยเดี๋ยวจะขี้เกียจไม่ได้ไปไป เดี๋ยวอยู่ในเกมก่อนอ้วนเดี๋ยว โอ้โหมึงจะไปทีมอย่างเดียวเลย อ้วนเดี๋ยวจะขี้เกียจไม่ได้นะ อ้วนเห็นไหม เสื้อสีขาวกับเสื้อสีแดงนี่ไหมไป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  ไปไป โอ้เฝ้าตะกร้ออย่างเดียวเลย เฮ้ย
อ้วน
เดี๋ยวก่อน นี่เราอยู่ในเกมกันอยู่เกมนี้คือต้องงับ มนุษย์ 2-3 คนนี้ให้ได้นะอ้วนนะ เราจะพร้อมกันไปอ้วนไปเร็วไปไปไป
อุ้ยมันมืดอะ
เฮ้ยชอบไอ้จูงดูละคือวิ่งอย่างเดียวไม่ได้ไปอ้วนไปอ้วนตรงนี้ไปอ้วนอ้วนอ้วนไปตรงนี้นะเฮ้ยไม่ชอบอ่ะ เออเอาโอเคเข้าใจละ ไม่โอเคใช่ไหมไม่ชอบเพราะว่าไม่ได้ออกข้างนอกบ่อยๆ อ้วนไป เดี๋ยว เป็นอะไรกับตรงนี้ ไม่เอาตรงนู้นไปไป เอ้ยไปอ้วนไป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  คนนี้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  เออเป็นไงไหวไหม โอ้พี่แมทธิวเขาวิ่งเร็วใช่ไหมเอาเลยเอาเลยแมทธิวกับพี่กิตเอาเลยเอาเลย
แม่บอกพี่เขาสิว่า
ใช่ไหม คนน้องคนนี้ตัวเล็กไปโอเค นะครับเราจะวิ่งหนีกันนะครับ
พี่แม่บัวค่ะ
พี่ใบบัวด้วยใช่ไหมครับ
นี่ครับคนนี้เขาชื่อพี่บัวนะครับเขาเป็นคนนี้ค่ะ
อ๋อ จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะวิ่งหนีได้นะ1 2 3ไป
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรครับ
โอ้ยล้ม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 
โอ้ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นลุกโอ้
ไม่เป็นไร
น้องเขาหยอกน้องเขาหยอก ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
โอ้
โดนขัดขาครับโดนขัดขา
ไม่เป็นไรเราวิ่งช้าเองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่กัด เราวิ่งช้าเองไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
แล้วก็คือไล่แต่คนที่ตัวเล็กที่สุด
ใช่เพราะเขารู้ว่าเขาทัน เอ้า ตอนนี้น้องไปแล้วนะมี4 คนนะ โอ้ขอโทษนะครับขอโทษนะน้องขอโทษนะ ไปนะไปนะเอ้าไปข้าวด้วยใช่ไหมครับไปแล้วนะไปแล้วนะไป เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม นี่ไปหาพี่กิตเลยไปหาพี่กิต พี่กิตกับพี่แมทธิว เหนื่อยแล้วอ้วนบอกเหนื่อยแล้ว ไม่ทันพี่เขา เหนื่อยแล้วครับน้องเหนื่อยแล้ว ไม่ไหวแล้วเป็นไงอ้วนไหวไหม ยังไม่ได้สักคนเลยเมื่อกี้น้องเขายังไม่เล่นด้วยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาที่เผลอเหรอที่เผลอ ที่เผลอใช่ไหมที่เผลอ เหมือนจะหมดแรงแล้วนะครับ วันนี้น้องอ้วนเราเพิ่งมาวิ่งไล่น้องๆครั้งแรกนะครับก็ ดูท่าแล้วเหมือนจะแบบหอบแล้วครับ
แล้วเราเข้าไปใกล้ๆแล้วเข้าไป
น้องอ้วนบอกว่ามนุษย์พอแล้วข้าวิ่งไม่ไหวแล้ว เป็นไงไหวไหม ไป เรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยว อ๋อใช่ครับไปดูนะ
ช่องอะไร
อ๋อพี่ทำคลิปครับชื่อว่าเปเป้สนะครับ
เปลี่ยนเป็นสปอร์ตแมนครับ
ใช่ครับเป็นสัตว์เลี้ยง เอากล้องให้พี่ก็ได้ เฮ้ยถ่ายอยู่ปะ เฮ้ยเอาเลยเอาเลยไป โห นี่นะครับนี่นะครับโดนโดนโดน โดนโดนโดน อ๋อ โดน ว่าไงว่าไงไขรอด <laughs> อ๋อ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไหวไหม ไหวไหมไหวไหม คอหมดแรงอะสิ
มุกเลง
หมดแรงหมดแรงไหวไหม
เอา
อ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยกัดได้แต่เจ้าของตัวเองไม่ไปกัดคนอื่นเลยไม่ไปตามคนอื่นเลย <laughs> เนี่ยชัดเจนเลยฮะไม่ตามใครเลยตามแม่ตัวเองนะครับ นี่โยนแบบนี้โยนแบบนี้ครับเดี๋ยวพี่พาทำพี่พาทำเอาแบบนี้นะแบบนี้นะเอาแบบกิ้งนะครับ
กระดูกยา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 ย
เหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อยอ่ะ
งอนมนุษย์เหรอไม่ได้เลยเหรอ
เอา
นี่ครับโยนแบบนี้นะเอาแบบนี้นะ
อ้วนน้ำแทน
อย่างนี้นะ
แต่คนน้ำแทน
อย่างนี้นะ
อ้าวอ้าวจริงอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ้าว
เอาแบบกิ้งนะครับกับ
แบบกลิ้งกลิ้งกับรู้สึกว่าอยากโยนมั่งอ่ะ
โอ้
แต่ขอรถกันอุ้ยอุ้ย
มีแรงอยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไปข้าไปขอมั่งดิ
นอนเยอะกินเยอะ
ไปข้าไปขอมั่งดิ
แต่ไม่ขยับเลย
โยนน้องโยนเร็ว
หาใคร
ตอนนี้อ้วนอ้วน ด่าน้องสิน้อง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  ไปไหน
โอ้บอกหายใจไม่ออกแล้วมนุษย์
อุ้มไม่ค่อยออก
เหนื่อยเหรอ
อุ้มไม่ได้
ฮะ
ใช่
ไม่เหนื่อยเหรอ
ดูสีหน้าน้องเนี่ยไม่เต็มใจมากเลย ไม่เต็มใจ อุ้ยระวังมันขึ้นหลังอีกวันนี้ขอ เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
ไม่เอา
แหม
ด้วย
อ้วนชอบผู้ชายเหรอฮะ
แหมเพศเดียวกันนี้
โอ้
ไม่เข้าหาเลยนะผลักกันเลยนะ
เพศหญิงเพศชายอะครับ ลองนั่งดิน้องเป็นเพศหญิงเพศชายอะครับ
ชอบเพศเดียวกันเพศเดียวกัน เฮ้ยได้ เฮ้ยเทปนี้เป็นไงไปไหมอ้วนพี่เขาอยู่ทางโน้นแล้ว อ้วน พี่เขาอยู่ทางโน้นไปวิ่งเลย
อ้วนบอก เตือนต้องพูดเบาๆกับอ้วนไม่งั้นอ้วนจะตกใจ
เป็นไร
นี่ฮัลโหล ไปแล้ว โอ้โหพี่ต้องให้น้องจิตเป็นคนล่อ
Come on man
แมทธิวล่อเลย
อาทิตย์นอนลากกับพื้น
ล่อกลับมาหาย่าเลยนะครับเอามาหาย่าเลย
เอาเว้ย
ดื้อตลอดเลย อยากไปหาเพื่อนๆนะครับ
เฮ้ยอยากกันยุง
โอเค เห็นไหมเห็นพี่กิตไหมไปหาพี่กิตเลย
อยากกันยุง อยากกันยุง วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ตาอ้วนอ้วนหนี เราต้องพาอ้วนไปที่กลางสนามอ้วนจะไม่ขัดขืน
จะไปหาพี่เขาตลอดเลย
ต้องพาอ้วนไปกลางสนามไม่งั้นอ้วนจะขัดขืน โอ้ยรุนแรงอย่ารุนแรงโอ้ยกระโดดอย่ารุนแรงได้ไหมขอร้อง
ก็ นี่นะครับ ก็เป็นครั้งแรกของเขานะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้เลยครับ ยังไม่สนิทกับน้องๆนะครับ เพิ่งรู้จักกันด้วย แล้วก็มาเจอที่นี่ครั้งแรกเลยนะครับ ก็เป็น park ที่ค่อนข้างแบบจำกัดนิดนึงนะครับ คือหลักๆก็ไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้าอยู่แล้ว แล้วก็มีพื้นที่ให้เล่นแค่หญ้าตรงนี้ด้วยนะครับ ก็น้องๆอาจจะแบบ เพิ่งเคยเจอเขาด้วย ก็ตกใจอยู่นิดนึงนะครับ ก็เนี่ยครับ อุปกรณ์ของเล่นที่ชอบประจำก็คือขวดน้ำ เหมือนเดิมครับ เล่นอะไรก็ไม่เล่นนะครับ เล่นแต่ของ มนุษย์นะครับ นี่เหนื่อยแล้วหมดแรงแล้วครับ เหนื่อยหรือขี้เกียจไม่รู้นะ ที่เห็นนอนตลอดเลย
ขี้เกียจอะ
เอออย่าไปหยิบท้องนอนพุงแตกตาย
เล็บเพิ่งแตก
พุงแตกตายไปน้องไปน้องอุ้ยอุ้ย เฮ้ยใครอยากเฮ้ยกินมีสุกไปกาไปนะเราจะรับตะกอนสี่คงเว้ยแล้วเราสูงตามว่าใครโชคร้ายจะโดนไอ้เจ้าหมา
นี่
ส่วนหมาตอนนี้ขี้เกียจ
ไหนที่บ้านใครแบบมีน้องหมาไหมครับ มีไหม
มีแต่แมวแต่ตายไปแล้ว
อ๋อ มีแมวด้วย ครับผม
แต่ตายไปแล้วแต่คนไปบ้านญาติหนูจะเจอแมวกับหมา
อ๋อ อ๋อ
บ้านหนูเลี้ยงไม่ได้บ้านหนูเป็นทาวน์เฮาส์มันเล็กเกินไปก็เลยเอาไปเลี้ยงกันญาติ
ครับ
แล้วก็
อืม
แม่หนูแพ้ขนด้วย เลี้ยงสัตว์หลายตัวเลยแต่ตายไปหมดแล้ว
อ๋อเป็นไงอ้วน หมดแรงแล้วใช่ไหม
เลี้ยงแมวเลี้ยงปลาทองเลี้ยงด้วงพี่ทำคลิปหรอคะหนูก็ทำคลิป
งั้นก็นอนลง ใช่ครับ
ผมก็ทำคลิป
ช่องน้องชื่ออะไรครับ
ใบค่า CPJ ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูนะครับ
ผมมีช่องเหมือนกันครับไม่เขียวยังไม่ได้ลงคลิปเลยครับช่องคลิปเลยแต่ผมไม่บัวครับ
โอ้ มีช่องเหมือนกัน อย่าลืมไปดูช่องน้องอ้วนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะอัพ เดี๋ยวใช้เวลาตัดสักวันสองวันนะครับ ไปดูที่ช่อง
ชื่อช่องว่าอะไรนะทำไมหนูตัดคลิปหนูก็ลงได้แล้ว
เปเป้สปอร์ตแมนครับ
เปเป้สปอร์ต
เดี๋ยวพี่ขอเวลาอัพไม่เกิน2 วัน เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เปเป้สปอร์ตแมนเปเป้สปอร์ตแมนเป
ใช่ครับ
เออเราได้ออกสื่อแล้ว
ออกมาครั้งแรกครับ
น้อง น้องเล่นกับลุงบันน้อง น้องไปไหน
คือเป็นไง
เต็มตา
ชื่ออ้วนครับ ชื่ออ้วนเลย ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรให้ เอาตามลักษณะเลยครับ <laughs> เหนื่อยแล้วแน่เลย
เอาพักก่อนพักก่อนพักให้เจ้าอ้วนเจ้าอ้วนพักก่อน